เอาเลยครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิเตอร์ Pipat61 ทีวีนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยนะครับในเซิร์ฟ MC Treenight เช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่ในโซน random นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะไม่ได้มาสุ่มหรอกครับก็คือวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือเช่นเคยนะครับในเซิร์ฟซึ่งเป็นตู้กาชาใหม่นั่นเองนะครับ ก็สามารถทำการสุ่มได้เอฟเฟกต์อาชูล่านะครับก็ใส่แบบเท่ๆแบบผมเลยนะครับแล้วก็ในตู้ก็จะมีอะไร มีตำรานะครับแล้วก็ของเกลือต่างๆนะครับซึ่งถ้าใครหมุนตู้นี้ก็จะรู้ว่าแบบว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเคยสุ่มแบบแต่ผมไม่เคยได้อะไรเลยผมสุ่มไปเท่าไหร่วะ40ใบนะครับแต่ไม่ได้อะไรเลยอันนี้เอฟเฟกต์ก็ซื้อมานะครับแล้วก็หัวโซโลซื้อมา แล้วก็เอ็นมะ ไม่ได้ซื้อนะครับไม่มีตังค์อันนี้ยืมมายืมแอดมินมานะครับ แล้วก็หัวโซโลนะครับก็จะเป็นหลบหลีก20นะครับป้องกัน250พลังชีวิต300แล้วก็บล็อกการโจมตี20นะครับ ซึ่งเอาง่ายๆนะครับหัวนี้เป็นหัวที่ ถือว่า OP ไหม OP เดี๋ยวก็ลองไปดูนะครับเดี๋ยว ไปดูกันแบบว่าตอนผมใช้ให้น้องมันตีนะครับลองมาตีผมก็ไม่รู้ว่าจะแข็งขนาดไหนนะครับแต่ผมว่าหัวนี้เป็นหัวที่ OP แล้วซึ่งบวกการโจมตี50ด้วยก็แบบ โอ้แจ่มนะครับ แล้วก็ดาบเอ็นมานะครับ นี่พลังการโจมตี520นะครับแล้วก็ critical 52อันนี้ยังไม่อัปเกรดนะครับมาดูอัปเกรดดีกว่า ไหนๆคนแบบว่าก็อยากดูแบบอันขั้นสุดเลยใช่ไหม ก็ขั้นสุดมันก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะมี skill เพิ่มขึ้นมาคือ Snowball 5 วินะครับแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่ม critical อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เสียงกูดล็อก เสียงวิญญาณที่กูร้องนะครับเพิ่มจาก cooldown ให้เร็วขึ้นจาก10วิขึ้นมา8วินะครับแล้วก็เพิ่ม Enchant Damage ด้วย นะครับซึ่งก็เดี๋ยวเราก็ไปลองกันเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสแบบ มีตังค์เหลือๆนะครับก็เดี๋ยวมาสุ่มตู้ให้ดูอีกรอบ ซึ่งรอบที่แล้วหัวร้อนก็เลยสุ่มไปเท่าไหร่วะ45ใบแต่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับโอเค let's go เอานะครับซึ่งเราก็จะลองกับดับเอ็นมะเป็นลำดับแรกเลยนะครับดูซิว่าผมจะลองใช้ skill ก่อนนะครับดูซิว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ มี1ที2ที ฟันรัวๆแล้วก็กดคลิกขวาเป็นเสียงกรีดร้องของวิญญาณ เฮ้ย <laughs> เข้าไหมนี่ มันถือว่าเข้าไหมคือผมไม่ได้ใส่เซตอะไรเลยนะครับอาจจะไม่แรง นี่ตายแล้วก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองใส่เซตดูนะครับ เอาละครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่เป็นเซตคาเนกิก่อนนะครับ ดูซิว่าผมจะตีเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกนิดนึงหรือเปล่านะครับ ลองไปลองกันเลย นี่ครับ1ที2ที เฮ้ย เข้าอยู่ skill ล็อตวิญญาณ <laughs> เฮ้ย รู้สึกว่าแรงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตานี้ลองใช้เป็นหัวโซโลดูนะครับ ดูซิว่า จะเข้า เพิ่มหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่ามันจะบวก damage อีก50นะครับ มาลองดูกัน โอเค ปุ๊บ1ที2ที เฮ้ยทำไมหลบหลีกเยอะจัง skill ราคาทุ่ม ไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ย อะไรกันนี่ <laughs> ทำไมหัวโซโลตีไม่เข้า โอ้นี่ค่าด้วย skill นี้หล่อเท่ <laughs> ถึงว่าถามว่ามันใช้ได้ไหมก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาอีกที เพื่อความชัวร์ดูซิว่ามันจะแรงจริงไหม ต้องลองหลายๆที เฮ้ย นัดเดียว <laughs> นัดเดียวเทียวสวรรค์นะครับ ขอมาอีกทีแล้วกัน <laughs> ความชัวร์ลองหลายๆรอบนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> มาแล้ว โอเค ลองใหม่นะครับ เสียงกรีดร้อนวิญญาณ เจาะใจทอง เจาะใจทองเสร็จแล้วก็คลิกขวาใช้ skill เจาะใจทองกัน เอา นี่เนี่ย เฮ้ย ครึ่งหลอด ครึ่งหลอดแล้วก็ยิง แล้วก็ยิง ยิงไม่ชนะ เอานี่ไปเลยแล้วกัน <laughs> อุ้ย stun คู่ <laughs> จะตายแล้ว หมายถึงผมนะครับ จะตาย ไปไหนแล้ววะ อ๋อ หาไม่เจอ เอามาอีกที เฮ้ย ไม่ตายจริงดิ <laughs> ดาบอะไรกันนี่ ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับ ติดอย่างเดียวคือดาบนี้มันไม่มีธาตุนะครับ ถ้าอนาคตมันมีธาตุคือแบบ น่าจะ OP หรือเปล่า น่าจะเหมือนพวกดาบเฟรมปะ ท็อปไปเอาดาบเฟรมมาลองตีหัวพี่หน่อยดิ พี่จะใส่หัวโซโลอ่ะ แล้วให้เราลองตี โอเคครับ เราก็จะลองให้น้องตีพี่เลยนะครับ ดูซิว่าจะเข้าหัวโซโลหรือเปล่านะครับ ลองใช้ดาบเฟรมใช้ skill ตีมาเลยท็อป หนึ่งที สองที สามที บล็อกรัวๆ <laughs> บล็อกแล้วก็ตายนะครับ แล้วก็ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะใช้เอาตัวรอดใน PvP ได้นั่นคือ คุณจะต้องมีหัวคานิกิหรือหัวโซโล เพิ่มมาหนึ่งหัวนะครับ ถ้าถือสองพร้อมกันสองอันเงี้ยมันแบบว่ามันจะแบบ เราจะได้สอง buff ของจากหัวนะครับ ซึ่งหัวมันเป็น buff อะไรที่ดีที่สุด นะครับ ก็แนะนำให้มีไว้สักสองหัวนะครับ เพื่อทำการ ใช้ให้ buff มันเข้ากันใช่ไหมพอถือมันก็จะได้ buff ด้วย โอเค buff มาแล้ว โอเคท็อปจัดมาเต็มที่1นัด2นัด3นัด <laughs> 4นัด5นัด6นัด7นัด8นัด9นัด10นัด11นัด12 13 14โอ้ยืนหน้ามาเดิมนะครับ โอเคครับ เอาละครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณน้องมิสเตอร์ท็อปมากเลยนะครับ แล้วก็ทีมงานแอดมินซึ่งไม่กินวิตามินเช่นเคยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวทำการคิดอะไรมาลงให้ต่อนะครับ หรือจะไปเล่นเกมอะไรก็ติดตามกันนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ